ชาวลัคนาราศีเมถุน วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 นี้ พระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนศุภะของท่าน และได้ตำแหน่งเกษตร ส่งผลให้พระราหูมีกำลังเต็มที่ เปิดประตูแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านการศึกษาและการเดินทางของท่าน เตรียมตัวรับกับการแสวงหาความรู้ในรูปแบบใหม่ๆ ท่านจะรู้สึกกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยสนใจมาก่อน อาจหันไปสนใจศาสตร์แห่งตะวันออก ปรัชญาที่ลึกซึ้ง หรือเทคโนโลยีล้ำสมัย โอกาสในการศึกษาต่อต่างประเทศหรือการเดินทางไกลจะเข้ามา ท่านมีเกณฑ์จะได้ข้ามประเทศหรือข้ามทวีป ซึ่งจะเปลี่ยนมุมมองและทัศนคติของท่านอย่างมาก ชาวลัคนาราศีเมถุนบางท่านอาจได้ย้ายไปทำงานหรือใช้ชีวิตในต่างแดน